สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาพบกับเกม Roblox กันเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในด่าน รถไฟสายมรณะนะฮะ หรือว่าเป็นเกมรถไฟนะครับ ที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้เขาปรับใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เอาเลยครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปรถไฟนะฮะ การเดินทางด้วยรถไฟนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าแมปนี้จะเป็นยังไงฮะ ก่อนอื่น นี่มีกรงขังด้วยฮะ อันนี้น่าจะเป็น ห้อง น่าจะเป็นไม่ใช่ห้องดิ น่าจะเป็นโรงพักนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นบ้านว่างเปล่า3หลัง อันนี้เป็น โรงพยาบาลนะฮะ อันนี้เป็นร้านค้า อันนี้เป็น ร้านซื้ออาวุธนะฮะ อันนี้ก็เป็นอาวุธเป็นพวกโคมไฟระเบิดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องเอาทองมาขายนะครับ เพื่อที่จะเอาเงิน ไปซื้อของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาซื้อเชื้อเพลิงก่อนนะครับ นี่ 20 ไปฮะ เดี๋ยวเราต้องเอาเชื้อเพลิง ไปใส่รถไฟไว้ ตอนนี้เราเหลือ50 บาท เราจะซื้อพยาบาลดี ซื้อปืนดีครับ ซื้อปืนก็ได้ นี่ พอดี ไป ตอนนี้เรียบร้อย ตอนนี้เงินเหลือ0 บาทเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปออกเดินทางกัน ในเชื้อเพลิงของเรา ได้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน 20 บาทได้ตั้งเยอะ โอ้แต่น้ำมันลดไวมาก ไปฮะ Go to Mexico มีใครมีบ้านใครไหมแถวนี้ เดี๋ยว ตายแล้วหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ทุกคนมีตัวเดียวเองอะ โอ้แต่ของเยอะมากเลย ไปครับ อันนี้ต้องทีละอย่างเลยอะทุกคน เราได้สมุดไปขาย นี่ ไปครับ เราศพไปด้วย ศพนี่เอาไปขายได้นะครับทุกคน เราก็เอาเงินมาหรือว่าเอาเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะฮะ แต่ผมว่าเอาเป็นเงินดีกว่านะ เพราะว่าถ้า เอาอุ้ยทุกคน ของมีค่ามาก แต่ถ้าเอาหุ่นเป็นเชื้อเพลิงอ่ะมันได้พลังงานแค่นิดเดียวนะฮะ ผมว่าเอาไปซื้อถ่าน จะดีกว่านะฮะ ผมว่ามันดีกว่าเดิมนะครับแมปเหมือนเขาอัปเดตใหม่แมปที่แล้วอ่ะ ผมว่ามันเหมือนแบบให้ของน้อยเกินไป drop ของน้อยเกินไป อุ้ย ก็เลยแบบว่าทำให้เล่นยาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะ ไปถึงกิโลที่เท่าไหร่ ไปฮะ รอบนี้มี ซอมบี้คนเดียวนะครับ ไป ทุกคนต้อง ขึ้นมาแล้วก็ล็อกของด้วยนะ นี่ ล็อกของให้เป็นตัว Z นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวของมันปลิว นี่ ส่วนนี้ก็ล็อกไว้ก่อนได้ไหม นี่ ของเราจะได้ไม่ปลิวนะฮะ นี่ เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้ไม่ล็อกของนะครับ ของมันก็จะปลิวหล่นลงไปนะฮะ อุ้ย นี่ เดี๋ยว หยุดสอบ นี่สปีด นี่ เดี๋ยวผมเจออะไรบางอย่าง ผมต้องไปล่าเอามันนะฮะ น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่าครับทุกคน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อย มาฮะ หมาป่านะครับ ต้องมองซ้ายขวาได้แต่ มีคนมา เรายิงหมาป่าได้หนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้ ไปครับ ไปขึ้น นี่ ต้องล็อกไว้ด้วยนะครับ ไปฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 1,700 กิโลนะฮะ ทุกคนต้องดูตามทางไปด้วยนะฮะ เริ่มมืดแล้ว โอ้เริ่มมืดแล้ว โอ้พระจันทร์สีเลือด โอ้ยพลังงานหมด พลังงานหมดนะฮะ ไป อุ้ย ไปฮะ ต้องรีบขับไปนะครับ มีร้านค้าไหมเอ่ย ผมไม่มีร้านค้าเลยทุกคน น้ำมันผมก็จะหมด อุ้ย อุ้ย ทุกคน ใครไปอยู่หน้ารถเรา อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มีผีด้วยทุกคน เฮ้ย โหทุกคน โหเอาซะเกือบตายทุกคน พระจันทร์สีเลือดนะฮะ ไปฮะเผาฮะ ไปฮะ โหกระสุนผมจะหมดแล้วนะครับเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่ายิงโดนหัวนัดเดียวก็ตายนี่ผมล่อไปสัก2แม็กแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหน ไป เก็บฮะเก็บศพครับ น่าจะเป็นแวมไพร์หรือเปล่าครับเนี่ย ไปฮะ โห นี่มัน โอ้เช้าแล้วทุกคน โอ้โห เล่นเอาซะเหนื่อยเลย เดี๋ยวร้านค้าอยู่ไหนเนี่ย โอ้ทุกคนเมื่อกี้ ร้านค้าไม่มีเลยอะทุกคน โอ้ร้านค้าอยู่ข้างหน้านะ เสียสละ เดี๋ยวเสียสละนี้นะฮะ เสียสละเชือกนะฮะ ที่เราจะได้เดินทางต่อไปนิดนึง เปลืองน้ำมันเกิน เฮ้ยฝั่งโน้นมีเยอะเลย มีสัตว์ป่าเยอะเลยทุกคน เอ๊ะ โหบ้านไฟไหม้ นี่ มีไหมมีไหมมีใครไหม ไม่มีนะฮะ ไปฮะเก็บของ ติด โอ้โหผมนึกว่าเป็นร้านขายของนะฮะอันนี้มันพังนะฮะ ไป ปึ๊บ โยนไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เราต้องรีบหาของนะครับ ไปฮะ นี่สังกะสีก็มาเดี๋ยว ออกยังไงก่อน ไม่ เดี๋ยว ผมจะออกไปไงทุกคน อย่างเงี้ย ตั้ง ชึบ ผมเอา หุ่นมาก่อนแล้วกันนะ อันนั้นน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะติด แต่ผมก็เสียดายนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเรา ขายสมุดแล้วกัน อันนี้สมุด ไปฮะ ปูน สัตว์ตรงนู้นเต็มเลยทุกคน น่าสนใจ เฮ้ย แต่ผมไม่มีลูกกระสุนแล้วดิ ผมมีแต่นี่ฟาดหัวเลยนี่ นี่ อันนี้เราแฮกแบบแล้วตีทะลุแล้ว เรียบร้อย เก็บของนะฮะ เก็บของทุกคน ผมวางไว้นี่ก่อน เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา นี่การน้ำมา หนักเกิน มา เอ๊ะ ไป เดี๋ยวเราเอาซอมบี้ก่อนนะฮะ ไปฮะ เอามันไปเผาเป็นเชื้อเพลิง มานี่โอ้โห นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นกวางเยอะเลยครับทุกคน ไป แต่บ้านหลังนั้นก็น่าสนนะ แต่ผมไม่มีลูกกระสุนมันได้ตลอดหรือเปล่าฮะ ทึบอึบ ทึบ ผมต้องหาลูกกระสุนนะดิ ถ้าผมไปต่อสู้กับมันแล้วถ้าผมตายนี่ผม งั้นก็ ยังไม่ไปดีกว่าเนาะ ผมว่า อันไหนต้องล็อก อันนี้ อันนี้เผาฮะ ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว โอเค อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย ม้า ไปฮะ จะมืดอีกแล้ว อุ้ย มีตัวเดียวปะ เดี๋ยว ยิงถูกไหมเนี่ย ผมเอาของก่อนแล้วกัน โห พระจันทร์สีเลือดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โห มันหายตัวได้ทุกคน เดี๋ยว ต้องรอเช้าก่อนนะฮะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย อืม อุ้ย อุ้ยเกือบตายทุกคน อุ้ย นี่โอ้ยนิดเดียวเอง โอ้เยอะเกิน น่าจะขับรถหนีเลยครับทุกคนไม่น่าเลย